ยืดท่าไหนดีนะ มันปวดเมื่อยไปหมดเลยอ่ะ ถ้าลำตัวด้านหน้ายืดให้ตึง ไหล่มันก็คล่องขึ้นนะคะ หายใจสะดวกขึ้น การเอื้อมหยิบของหรือว่าก้มตัวลงมันก็จะทำได้คล่องขึ้น ช่วยเลี่ยงการบาดเจ็บ คอเคล็ด หลังยอกต่างๆ แต่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเรายืดหน้าอกด้านหน้าได้กว้างขึ้น direction ของหัวไหล่หรือว่าหลัง มันก็จะทำท่าได้ดีขึ้น อย่างเช่นท่านี้นะคะ หน้าอกด้านหน้าตึงแล้ว แล้วเราบิดไปร่วมกับการหมุนข้อต่อหัวไหล่ด้วย ส่วนแขนซ้ายนะคะ ก็หมุนเข้า แล้วอ้อมไปข้างหลัง แล้วมือมาเจอกันแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าตรงกันข้ามกันนะคะ ถ้าลำตัวด้านหน้าเรายืดได้น้อย หัวไหล่ตึงมากๆ เราจะเลี่ยงการฝึกท่ายากๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ เราอาจจะเริ่มจากการฝึกที่บ้านนั่งอยู่ที่พื้นหรือว่าที่ทำงาน เราก็บิดลำตัวแล้วก็เริ่มจากอะไรที่เราสามารถทำได้บ่อยๆ ทำอยู่ที่บ้านทำที่ทำงาน แต่จะดีที่สุดนะคะ ถ้าเรามาฝึกด้วยกันที่โยคะแอนด์มีค่ะ